อ่าสัญญาณชัดเจนนะครับ กลับมาอีกแล้วรายการที่ทุกคนหรือหลายคนน่าจะรอคอยหรือบางคนเพิ่งจะมาเจอเจอกันอ่านคนจากเบอร์ อ่านคนจากเบอร์โดยใช้ศาสตร์แห่งพลังตัวเลขนะครับซึ่งพลังตัวเลขเนี่ย มีอยู่จริงและมีสถิติที่ชัดเจน ต่อเมื่อคนคนนั้นเข้าพยายามเข้ามาค้นหาเข้ามาสัมผัสซึ่งผมก็ต้องคิดเนื้อหาดีๆเนาะให้คนเข้าถึงองค์ความรู้ ในครั้งนี้ก็กลับมาในรูปแบบของการที่เราดูรายการ ดูข้อมูลดูตัวบุคคลจริงๆแล้ว เรารู้สึกว่าเขาน่าสนใจเอารหัสชีวิตเข้ามาถอดดีกว่าก็เลยเกิดรายการนี้ขึ้นนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับขอบคุณที่ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ถ้าบางอย่างโดนใจเนี่ยก็ส่งต่อไปให้ถึงญาติมิตรนะครับที่ท่านอยากให้เขารู้เรื่องของพลังตัวเลขบางทีเราสะกิดด้วยตัวเราเองอ่ะเชื่อไหมว่าเขาก็ไม่ฟังเรา แต่กลับกลายเป็นว่าถ้ามีรายการนี้ส่งเทปนี้ไปเขาอาจจะดูแล้วเข้าใจก็ได้นะครับ เอาละวันนี้ นะครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือร้านค้าที่น่าสนใจแล้วเป็นอะไรที่สะดุดใจทางแอดมินทีมงานนะครับเขาก็เลยไปหามา เป็นการขายข้าวเหนียวนะครับ โดยสรุปเขาเขียนอย่างนี้เลยนะว่าขายข้าวเหนียวห้าปี ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะครับ เจ๊ภัทรข้าวเหนียวห่อ ใจบุญยี่สิบห้าบาทอืมให้เยอะจนกินไม่หมดไม่รู้ว่าจุกคอขนาดไหนอันนี้เดี๋ยวต้องให้ทีมงานเอาเทปมาเปิดนะครับ อยากรู้ว่าที่ทีมงานจะส่งข้อมูลให้เนี่ยครับ เป็นเบอร์ของเจ๊ภัทรโดยตรงไหม
เจ๊ภัทรโดยตรงครับเจ้าของคุยเองเลยครับ
ทีนี้ทีนี้เบอร์ที่อยู่ในคลิปกับเบอร์ที่เราทีมงานถามก็ตรงกันเลยเนาะ
ตรงตรง ตรงกันครับ
โอเค
อันนี้ตรงครับ
ตรงกันเลยนะครับ ก็ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราต้องขอบคุณเครดิตรายการชี้ช่องรวยเขาก็ไปถ่าย ทำคอนเทนต์ดีๆออกมา เราต้องการสะท้อนจากเรื่องของรหัสตัวเลข เพราะในในในคอนเทนต์ที่ทางชี้ช่องรวยทำเนี่ยเป็นแม่ค้าที่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์มือถือปรากฏอยู่ทำให้มันได้ไอเดียว่าเออเราน่าจะเข้าไป ทำความรู้จักนะครับ แล้วก็ที่ที่ทีมงานทำเนี่ยไม่รู้ทีมงานสัปดาห์นี้ยังไม่ลืมเนาะ พอรายการเนี่ยออนเราก็จะบอกเจ้าของเรื่องให้เขามาดูหนึ่ง สอง เราก็จะส่งหนังสือนะครับแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขให้เขาได้ ได้มีความสุขด้วยนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ข้าวเหนียวนะครับเจ้าอร่อยเจ้าดัง ดูไปพร้อมกันนะครับ เพียง
วันแรกเลยขายไม่ได้เลยวันแรกขายได้หกสิบบาทตั้งร้านแต่บ่ายสองถึงหกโมงเย็นได้หกสิบบาทช่วงโควิดพอดีคนไม่มีตังค์พี่ก็เลยทำมาแจกบ้างขายบ้างเนี่ยลูกค้ามาแล้วก็บอกขอกินก่อนนะช่วงนี้ตกงานเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าทำมาแจกเขาครั้งหนึ่ง
นี่ถ้า คลิปวิดีโอมีกลิ่นนะคงอร่อยอ่ะ
อันนี้หิวนะฮะ
ก่อนไหมเนี่ยถือว่าทำบุญในตัวแล้วก็บอกปากต่อปากมันก็เลยดัง มันก็เลยขายดีขึ้นดีขึ้น ชิมได้นะชิมก่อนซื้อไม่ถูกใจไม่ว่ากันเลยลูก เขาก็จะบอกว่าทำไมขายถูกจังใจบุญจังเนี่ย อ่าอยากให้ลูกค้าอิ่มมากกว่าก็มีความสุขดีนะกำไรน้อยแต่เราก็มีความสุขแบบลูกค้าอิ่มเราก็พออยู่ได้ก็แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
ใจกว้างเนาะ
ถ้ารวมสามสิบถ้าไม่รวมยี่สิบห้าจ้า
เออทำไมข้าวเยอะจัง
ตรงนี้ขายมาปีนี้ปีที่ห้าแล้วจ้าลูกถ้าที่นี่ก็ขาย
ตอนที่โทรไปเขาอ๋อตอนนี้ป้าปิดอยู่เลี้ยงมาเลี้ยงหลานที่กรุงเทพ
ข้าวห่อเลยแต่ถ้าที่อื่นขายใส่ข้าวใหญ่มาก่อน
เขาบอกให้ส่งไปที่อยู่นี้ก็แล้วกันลูกเอ้ย
ใช่แต่ว่าจะได้น้อยลูกได้อยู่ห่อสองสามบาทวันหนึ่งใช้ข้าวเหนียวสามกระสอบไก่ช่วงนี้จะเป็นวันละสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยโล
ไม่ไก่สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยโลนี่เยอะขนาดไหนเนี่ย
ไก่ดั้งเดิมมีตับมีกึ๋งแล้วก็พิซซ่าชีสสาหร่ายยำไก่แซ่ไก่แซ่บาร์บีคิวบาร์บีก้า
ไม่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 รู้เหมือนกันครับคือเขาขายแบบ นั่งดูอยู่แล้ว
เฮ้ยผม
ต้มยำ
เขาได้กำไรยังไง
ไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยเจอขายอย่างนี้แล้วมีหลายรสนะ
อ่าส่วนมากจะเป็นพนักงาน
คือกำลังวิเคราะห์ว่าไอเดียมันอยู่ในตัวเลขไหม
ระดับเลยลูกบอกไม่ถูกเลยตำรวจและสสเขาก็มาซื้อหมด
เดี๋ยวขอดูเฉลยนะ <laughs> ตัวเลข
อันนี้จะเป็นเครื่องในไก่เป็นกึ่งไก่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วทำไมถึงมีหลายรส
ขายดีที่สุดยอดขายอยู่ที่สามหมื่นสองลูกสามหมื่นสองเป็นนักกำไรแล้วก็เหลือแค่เจ็ดแปดพันเองมีมีบางคนเขาก็เหมาไปแต่เป็นวันหนึ่งก็สองพันสองพันห้าสามพันอย่างเงี้ยห่อนะใช่บางคนก็ซื้อวันนี้ไปกินพรุ่งนี้เพราะว่าข้าวเราจะนิ่มข้ามคืนเลย คนก็มาซื้อคืนนี้แล้วก็ไปเก็บกินตอนเช้าแล้วก็ออกทำงานเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
โอ้
ข้าวเหนียวจะมีข้าวขาวข้าวดำมีอยู่สอง
อร่อยข้ามวันด้วยเหรอ ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหนให้ซื้อกินมั่ง
เพราะว่าข้าวดำจะขายดีกว่า
อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะฮะ
หนูเอาใส่ตัวไหนลูก
ถูกเขียนไว้ในนั้นป่ะฮะในนั้น
แล้วแต่ ยี่สิบห้าลูก ร้านเปิดบ่ายสองถ้าขายดีที่สุดลูกค้าก็จะต่อแถวแต่หน้าร้านยาวไปถึงร้านน้ำหอมเลยอยู่ที่การพูดของแม่ค้ามากกว่าเนาะแม่ค้าจะยิ้มตลอดแล้วก็ถ้าเขา ไม่ถูกใจเปลี่ยนแม่ค้าก็เปลี่ยนให้ถ้าฝนตกยอดก็จะตกตามเพราะว่าฝนตกลูกค้าบางท่านเขาก็ไม่ออกมาเอามันก็ไม่เครียดเท่าไหร่เพราะว่าเราก็คิดว่ามีวันได้แล้วก็มันไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องขาย ไม่มีแต่มีแต่บอกว่าถ้าใครมาเรียนก็เอาสูตรไปเลย
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปกินอะไร
พี่ไม่ได้
อาจารย์กินอะไรครับ
ขาย
<laughs> เปล่า
ทุกอย่างเลย
ไม่เขาขายแค่ข้าวใช่ไหมครับอาจารย์
หิวข้าวแล้วไงเดี๋ยวจะกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวอะไรต่อ
ขายหมดเลยสอน
รอคลิปจบก่อน
ตอนเรียนก็มาเรียนที่บ้านเลย
หมูปิ้งงานซีเอก็อร่อย
ตอนเช้าก็มาเรียนนึ่งข้าวทำงานที่บ้านตอนเย็นก็มาฝึกห่อฝึกขายอย่างนี้แหละเรียนเสร็จแล้วขายได้เลยแต่เพราะว่าเขามาเรียนกันหลายคนแล้วไปขายได้เลยเนี่ยน้องเขาก็มาเรียนไม่ยากนะถ้าสมมติไปเรียนที่หน้าโรงงานหรือว่าตลาด
อันนี้คือแกเปิดสอนเหรอครับ
ดีเพราะเดี๋ยวนี้คนรู้จักเยอะแล้วมันก็เลยไม่ยากสำหรับคนที่เอาไปขาย
เอ้าผมดูไม่ไม่จบขนาดนั้นอาจารย์
อาชีพนี้ถึงจะกำไรน้อยแต่มันก็อยู่ได้นานนะเพราะว่ามันก็ได้กำไรทุกวัน
คือนั่งดูเขาเขาก็เออ forward อย่างเดียวเลยไปหน้าหน้าเบอร์เลยแล้วก็โทรหาเขา
แล้วแต่ว่าคนจะสนใจมาไหม
อืมไม่ไม่มีความงกเลยอะเนาะความเมตตาดี
อืมนั่นเหรอผมว่า
อันนี้ขอให้เขาขายดีๆนะครับดีๆตลอดไป
เหนื่อยนะมันเหนื่อยแต่มันก็มีความ ได้อยู่กับครอบครัวเมื่อก่อนจะทำงานอยู่บริษัททำงานโรงงาน
อืม
ก่อนที่จะมาขายของออกเพราะว่าอยากลองมาเบื่อโรงงานแล้วอยากเป็นนายจ้างของตัวเองบ้างก็เลยออกมาหางานออกมาหาอะไรขายจะตู้ปัจเจ็บเพื่อได้อยู่กับลูกเพราะว่าอยู่โรงงานลูกก็ต้องอยู่บ้านนอกเราก็ต้องอยู่นี่แฟนก็ต้องไปทำงานอีกที่หนึ่ง
อืม
ครอบครัวมันดูห่างๆเหินๆไม่รู้
อืมอืม
มาทำตัวนี้แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกัน
อย่างนี้ก็จะรู้ว่าชีวิตเคยผ่านความลำบากมาหลายรูปแบบด้วย
มีแบบมาขายนี่ห้าปีก็จะสร้างตัวได้ซื้อ บ้านแบบไม่ถึงไม่เป็นเงินสดแต่เราก็ซื้อได้มีรถซื้อรถรถนี่ใหญ่หมดแล้วไม่มีไม่ติดละแล้วก็ซื้อนาซื้อ ที่ดินที่บ้านไป การขายของคือการใส่ใจเนาะก็คือเราต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราว่าเวลาเราไปซื้อของเราต้องการยังไง
สังเกตวิธีมัดห่อทำไมเขามัดเป็นห่ออย่างนี้นะ
มันก็อยู่ที่เพราะบางคนเขามาเรียนเขาถามหนูว่า
ชาวคือ
พี่ว่าทำไม
ภูมิปัญญาชาวบ้านไงอาจารย์แถวรอบนอกอ่ะ
พี่ถึงขายของดีแต่พี่ก็บอกหมดว่า
แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกัน
เวลาเราไปขายของอ่ะพี่จะใส่ใจลูกค้ามาก
อืม
เพราะว่าลูกค้าคือไม่ถึงไม่ถึงกับลูกค้าเป็นพระเจ้าแต่ลูกค้าเป็นคนที่ทำให้เราส่งผลสำเร็จในชีวิตเนาะ
โอเค ขอบคุณมากๆครับที่ได้ได้คลิปนี้มานะครับ
เบอร์โทรที่ร้านก็จะเป็นศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองแปดสี่หกหนึ่งสองแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าสี่สามแปดสองเจ็ดอ่าร้านพี่เราจะตั้งอยู่ที่บิ๊กซีพระรามสองบิ๊กซีเคหะธนบุรีพระรามสองตลาดกินวิว
เห็นได้ชัดเนาะเบอร์ อ่า
จะอยู่ข้าง
เอาพระรามสองอ่ะ ง่ายนิดเดียว
กับโลตัสพระรามสอง
อืมอืม
เข้ามาดูได้เลย
โอเคครับอันนี้ตั้งอยู่พระรามสองนี้ก็ ไม่ไกลเกินไปใครอยู่ฟากนั้นไปอุดหนุนเลยนะครับ
ดาวคะนอง
ขอบคุณเครดิตรายการชี้ช่องรวยด้วยนะครับแล้วก็ ไก่เจ๊ภัทรเนาะ เอาละดูจากลักษณะการใช้ชีวิต
ไม่เบอร์เบอร์ที่สองไม่ได้เขียนอาจารย์ว่าเบอร์ที่สองนะเขาเขียนเบอร์แรกเขาอ่ะ นั่นเบอร์แรกคือเบอร์เจ้าตัวแต่เบอร์ที่สองที่เขาพูดอ่ะผมไม่ได้เขียนไว้
อ่าอ่าอันนั้นคือไม่ได้เบอร์ที่เขาใช้เนาะ
ใช่ครับมันเหมือนเบอร์เสริมร้านเวลาเขาโทรมาอะไรอย่าง
โอเค นะครับ คือเราเราจะถอดรหัสชีวิตคนเนาะก็ให้ทีมงานนะยืนยันว่าเบอร์ของเขาคือเบอร์ไหนนะครับ บางบางบางเคสเนี่ยก็เป็นเบอร์ที่ไม่ได้ตรงกับเบอร์ที่ให้
ใช่
นะครับเพราะอาจจะมีคนถือคนอื่นแต่เราก็จะขออนุญาตเจ้าตัวก่อนที่มาทำรายการ อีกทั้งเราก็มีน้ำใจให้กันและกันนะครับเพราะเขาก็ ให้คอนเทนต์เราเราก็แนะนำให้คนไปทานอีกทั้งเดี๋ยวก็ให้หนังสือให้ของชำร่วยอะไรบางอย่างไปด้วยนะครับถือว่าเป็นกัลยาณมิตรได้มารู้จักกันผ่านหนังสือออนไลน์นี่แหละแล้วก็เป็นความรู้ดีๆให้ทุกท่านที่ดูอยู่ชอบก็รัวๆๆๆนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วส่งต่อความรู้สึกดีๆนี้ไปให้คนอื่นในสังคมด้วยนะครับ ทีนี้เราจะวิเคราะห์ เบอร์ของ คุณเจพัฒนะครับ ความน่าสนใจเนี่ย ต้องลำดับตามเรื่องก่อน เขาเป็นแม่ค้าสายลุยถูกไหมฮะ เลขเขาก็มีเลขลุยอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูนะเลขลุยอยู่ตรงไหน แล้ว มีเลขเกี่ยวกับการใช้ความคิด คำนวณนั่นคำนวณนี่อ่ะแม่ค้าก็มีการคิดการคำนวณเนาะก็มี นะครับแต่เลขที่ทำให้ทุกข์ทำคุณคนไม่ขึ้น อ่าทำไปแล้วเขาไม่ได้ดีกับ ก็มีอยู่นะครับ อันนี้มันมีมีโชว์อยู่ในเบอร์ละ แต่ในความเป็นจริงนั้นสังเกตไหมครับท่านพูดว่าอะไร เจพัฒน์พูดว่าเหนื่อยก็มีความสุข แล้วก็ยังได้ยินทำนองนี้อยู่ในตลอดทั้งคลิปเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกทุกข์เลยนะครับวันไหนขายไม่ได้เขาก็ทำใจ การมีธรรมะในใจคนความเป็นคนมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ย บางอย่างบางทีมันไม่ได้อยู่ในเบอร์มือถือก็มี นะครับ ผมก็จะบอกคนทุกคนว่าแม้ว่าพลังตัวเลขศาสตร์ตัวเลขมันแม่นยำแต่ตัวเลขไปตัดสินคนคงจะไม่ได้แต่ไปประกอบ ว่าคนคนนี้มีลักษณะนิสัยไลฟ์สไตล์ยังไงอันนี้ดูได้นะครับ เบอร์เจพัฒน์นะครับสามตัวแรกแล้วก็จะตัดทิ้งนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง แปด สี่ หก หนึ่ง สอง อ่าอิทธิพลที่ส่งผลกับชีวิตของท่านนี้คือหนึ่ง สอง สอง แปด แปด สี่ สี่ หก หก หนึ่งและหนึ่ง สอง ผมได้สนทนากับ คนที่รู้เรื่องของวิชาโหราศาสตร์ หลายครั้งนะครับ คนที่ผมมั่นใจว่าเขารู้เรื่องของเบอร์มือถือแบบที่ผมทายเนี่ย แล้วตรงไปตรงมาซื่อตรงต่อกันเนาะที่จะแลกเปลี่ยนกันเนี่ย มีอยู่สองท่านด้วยกันบอกว่า เวลาโหราศาสตร์บอกว่าคนนี้ดวงตกแต่เบอร์เขาดีเขาเจ็บไม่หนัก นะครับอันนี้กรณีหนึ่งฉะนั้นเบอร์ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุน กับอีกแบบหนึ่งครับคือ คนที่ เป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นพอเวลาเขามีเลขไม่ดีเขาก็ไม่ได้เจ็บหนักไปตามเลขเพราะพลังแห่งบุญกุศลเนี่ยมันเหมือน บาเรียที่คุ้มครองเหมือนฟูกที่รองรับเวลาตกกระแทกแล้วมีอะไรรับซับไว้ไม่เจ็บหนัก นะครับฉะนั้นคนนี้ความดีเขามีอยู่มากพอสมควรเลย เลขที่เสียก็อาจจะหนักเป็นเบา ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรผมจะพูดว่าเขามีเลขเกี่ยวกับคดีความ ในยะหนึ่งนะครับตัวแปดสี่สี่แปดเนี่ยคดีความฟ้องร้องผ่าตัด ก็ได้ นะครับบางทีก็ ท้องไส้ระบบในร่างกายไม่ดีก็ได้ ตรงนี้ขอให้หนักเป็นเบานะครับเพราะนี้ไม่ได้สนทนากับเจ๊พัดโดยตรงในเรื่องลึกขนาดนี้แต่ความสู้ชีวิตก็คือเลขแปดสี่ด้วยเหมือนกันเพราะแปดสี่คือ หัวหกก้นขวิดวุ่นวายหัวฟูหัวยุ่งเห็นดูในคลิปแกหัวฟูไหมครับหัวยุ่งเนาะ คือลุยตลอดเวลาแล้วเลขหนึ่งสองสองหนึ่งทำให้เขาอยู่เฉยไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาต้องลุกเดี๋ยวเขาต้องขยับเขาจะอยู่เฉยไม่ได้เพราะเลขมันเป็นพลังวุ่นวาย active มีเลข active คืออะไรหนึ่ง สอง แปด สี่นะครับหนึ่ง หก สอง แปดก็ใช่ก็จะเคลื่อนไหววูบไม่อยู่นิ่งเลย สังเกตไหมครับแกก็พูดเก่งเนาะ เอาละ ทีนี้หนึ่งสองสองหนึ่งให้ระวังเวลาใจร้อนด่วนสนใจไปอุ๊ยไม่น่าให้เลยเออแต่รับแปะไปแล้วก็ให้แล้วกัน นะครับเป็นคนง่าย อาจจะบางทีไม่รอบคอบแล้วง่ายไป ต้องระวังเพราะพลังตัวเลขนี้อยู่ในเกณฑ์ใจร้อนแต่เป็นคนสู้ชีวิต ทีนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราไม่มีเลขเสียเราเป็นคนเก่งอยู่แล้วเราเก่งและบวกเฮงไม่ได้เก่งบวกอุปสรรค ถ้าเก่งอุปสรรคเนี่ยเราก็จะเหนื่อยมาก ผมเชื่อว่าคนดีได้ใช้เลขดีก็ยิ่งสบายตัวขึ้นนะครับอันนี้ เป็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจน่าคิดนะครับเลขคิดคำนวณของแม่ค้าอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับคือเลขหกหนึ่งครับคือคิดวิเคราะห์วางแผน นะครับ เขาเรียกว่าคิดสตังเก่ง นะครับจัดการระบบเป็นระบบอันนี้พลังตัวนี้อยู่แต่ตัวเลขที่ทำให้เสียระบบคือหนึ่งสองสองหนึ่งมาปะปนก็เลยทำให้ บางอย่างบางทีเขาอาจจะได้ไม่เต็มที่นะครับแต่เลขแห่งความใจดีเนี่ย ถ้าโชว์เต็มที่ก็มีแค่เลขสี่หก นะครับอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่ตัวตนของเขาเป็นคนใจดีมากเลยเนาะ เอาละอันนี้ลุยลำบากฝ่าฟันนะครับกว่าจะได้อะไรมาก็อย่างที่เขาอย่างที่เขาเล่าว่าก่อนนี้ทำงานโรงงานเนาะครอบครัวแยกกันไปคนละมุม ก็เลือกตัดสินใจมาขยับมาเป็นอาชีพนี้เราก็ไม่ได้งกเลยใครอยากเรียนรู้แกก็ให้ฉะนั้นอำนาจแห่งคุณความดีก็ให้แปลงพลังตัวเลขที่ไม่ดีให้หนักเป็นเบานะครับแต่ถ้าวันใดในวันหนึ่งเจพัทจะต้องได้เปลี่ยนเบอร์ก็ขอให้ได้เลขดีชีวิตดียิ่งยิ่งขึ้นเพราะคนคนนี้ถ้ามีอยู่ก็จะช่วยเหลือคนอื่นต่อไปนะครับก็ยินดีชื่นชมแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสได้วิเคราะห์แล้วขอให้ใครอยู่ทางไปพระรามสองนึกถึงหิวขึ้นมาก็ไปร้านข้าวเหนียวให้เยอะใช่ไหมครับ เนื้อก็ให้เยอะ อร่อยข้ามวันได้อีก เขาคิดถึงคนอื่นฉะนั้นตรงนี้ ดีมากๆครับขอบคุณที่ได้ทีมงานพาให้ได้เจอ เคสนี้แล้วก็ให้เครดิตนะครับชี้ช่องรวยด้วย ยินดีมากๆเลยครับ เอาละ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละครับสำหรับอ่านคนจากเบอร์ครับผม
หมดแล้วหมดเลย เหลือแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น กับหนังสือที่ควรมีไว้ครอบครองกับหนังสือ Decoder Plus ของอาจารย์นิติกิจกิติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พลังตัวเลขหนึ่งใน best seller ของร้านในอินทุกสาขา เพิ่มเนื้อหาใหม่ให้ปังไปอีกเกี่ยวกับบทสวดมนต์บทกรวดน้ำเลขพลิกชีวิต และบวงสรวงพลิกชีวิต ความพิเศษของเลขยันต์พลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ผ่านพิธีกรรมเสาห้าที่ทำให้ผู้ที่นำไปใช้เกิดโชคลาภสมปรารถนา เพราะโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นเกิดได้ยากมาก Decoder Plus ถอดรหัสพลังตัวเลขจะถูกเปิดเผยเพื่อสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่ได้อ่าน แถมฟรีสำหรับท่านที่สั่งซื้อออนไลน์ทุกช่องทางจะได้ยันต์พลังตัวเลข King of Number ต้นตำรับ เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าเก้าห้า ไปเลย สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Decoder Shop ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งของมีจำนวนจำกัดซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อน